เดี๋ยวเรามาทดสอบเลื่อยโอซุกะนะครับ ไม่ใช่ทดสอบหรอกใช้งานจริงเลยนะครับ คือแต่จริงๆตัวนี้นะครับล็อกเนี่ยควรที่จะขยับขึ้นมา ด้านบนนี้นะครับ เพื่อที่จะได้จับให้มันมี ความมั่นคงมากขึ้นนะครับ จากนี้ก็คือเดี๋ยว ผมล็อกตัวนี้แน่นแล้ว ไม่เป็นไรนะครับ ช่วงต่อเขาจะมี ตำแหน่งบอกนะครับ ว่าให้เสียบถึงไหนแล้วก็พอเข้าล็อกแล้วกดล็อกนะครับ ทีนี้เราก็เอาเลื่อยตัวเลื่อยนะครับ ติดตั้งเข้าไปกับ ไม้ต่อ โดยเรา ปลดแบตเตอรี่ออกนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ ติดเข้าไป ก่อนใช้งานก็ตรวจสอบโซ่นะครับ โซ่ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมล็อกดีๆนะครับ แล้วก็แบต ใส่ไปในอีกด้านหนึ่งของด้ามนะครับ นี่เราก็ลอง test ดูนะครับ ก็จะมี safety นะครับ มี safety อยู่ นะ นี่เราก็ลองตัดนะครับ เราใส่แว่นตาซะหน่อยนะครับเพราะระวังขี้เลื่อย ตัว องศาตัวนี้มันสามารถปรับได้นะครับ นะฮะถ้าเราไม่ถนัดเราก็สามารถที่จะปรับได้นะฮะ แล้วก็ตรวจสอบดูอันนี้โซ่หย่อนหน่อยนึง นะฮะแล้วก็ตั้งใหม่ ลองดูนะครับ งอมากเกินไป ที่เราจะแต่ง ตัดแต่งกิ่งด้านล่างนะครับ เราก็สามารถที่จะถอด ส่วนของด้ามต่อนี้ ออกแล้วก็ ใช้แบตเตอรี่นะครับเสียบ นี้ก็ สามารถใช้งานได้ คือเวลาเราใช้งานนะครับ มันจะมี ขี้เลื่อยมีอะไรเราก็พยายามเช็คเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ง่ายหน่อยก็คือคลายน็อต เขย่า แล้วก็หมุนเข้านะครับไม่ต้องลำบากใช้บล็อก นะครับนี่ตัด จริงๆต้องพกน้ำมันด้วยเนาะพกน้ำมันมาเพื่อที่จะช่วยหล่อลื่นนะครับ